สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับเป็นดวงรวมๆในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2568 นี้นะครับไม่ได้เป็นดวงส่วนตัวของผู้ใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านจากวันเสาร์นะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนั้น ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับคำพยากรณ์ ที่ ดีๆนะครับที่อ่านออกมาทุกๆคำพยากรณ์ที่ดีๆนั้นก็ขอให้เกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงนะครับที่จะเพิ่มพูนความมั่งมีสีสุข ให้เกิดขึ้นจริงนะครับ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาววันเสาร์นะครับผู้เกิดวันเสาร์ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับสถานการณ์การงานการเงินความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆนะครับโดยภาพรวมๆจะเป็นไปในลักษณะใดนะครับ The Devil นะครับก็เรียกว่าเป็นเดือนที่ท่านทุ่มเทด้วยความใส่ใจด้วยความคลั่งไคล้นะครับซึ่งอาจจะทำให้ท่านนั้น ต้องเสียเวลาส่วนตัวไปบ้างนะครับในการที่ใช้เวลาเติมพลังความสุขให้กับตัวเองในการพักผ่อนอะไรต่างๆนะครับจึงอาจจะกินเวลาส่วนตัวลงไปบ้างที่ท่านมาทุ่มเท แต่การทุ่มเทของท่านก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในสถานการณ์ ที่อาจจะเกิดสร้างศัตรูขึ้นได้ง่ายเช่นกันนะครับกับการทุ่มเทของท่านซึ่งบางทีก็อาจจะไป ล้ำหน้าล้ำเส้นกับของผู้อื่นได้ด้วยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาๆอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็ต้องใส่ใจ ในความระมัดระวังความปลอดภัยที่อาจจะเกิดศัตรูขึ้น หรือสร้างสถานการณ์ให้เกิดการอิจฉาริษยาอะไรเข้ามากับการทุ่มเทของท่านนะครับที่ได้รับสิ่งดีๆเข้ามาเสริมพลังแห่งความสำเร็จนะครับ จะเป็นเดือนที่ท่านยังต่อสู้ทุ่มเทบางท่านก็มีสถานการณ์นะครับในช่วงนี้มีสถานการณ์ของการเดินทางบ่อยๆนะครับ ไปต่างถิ่นต่างจังหวัดหรืออาจจะเดินทางไปต่างประเทศนะครับที่ต้องไปจัดการไปตกลงไปเคลียร์อะไรต่างๆในเรื่อง สถานการณ์การงานธุรกิจของท่านนะครับเพื่อให้เกิดความสำเร็จให้มีความเติบโตให้อยู่ในแนวหน้าซึ่งอาจจะทุ่มเท พอสมควรนะครับในเดือนนี้นะครับและก็สังคมก็เปิดโอกาสดีๆให้ท่านได้รับความสำเร็จนะครับที่จะเดินหน้าเติบโตที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างมั่นคงอุดมสมบูรณ์ต่อไปนะครับพลังเสริมจากสังคมนั้นมาเสริมความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ คนในครอบครัวก็ช่วยเป็นแนวคิดในทิศทางที่ดีนะครับ ในการช่วย คิดช่วย เคลียร์ในอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับให้มีความปลอดภัยได้อย่างรวดเร็ว นะครับและก็สร้างโอกาสอะไรใหม่ๆนะครับ ที่จะเกิดขึ้นบางท่านก็จะมีรับบุคลากรใหม่ๆเข้ามาเสริมพลังนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ท่านก็จะได้ยอด นัก สู้นะครับหรือได้ หัวกะทิของบรรดา บุคลากรที่เข้ามานะครับที่จะมาเสริมความ แข็งแรงแข็งแกร่งมาเสริมในพลังนะครับที่ท่านมีการทุ่มเทอยู่แล้วนะครับก็จะได้ผู้ที่ฉลาดปราดเปรื่องเข้ามาเป็นพลังสนับสนุนที่เป็นลูกน้องบริวารเข้ามาที่ดีได้ด้วยนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้รับกับบุคลากรที่มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพเข้ามานะครับ อะไรที่เป็นอริเป็นศัตรูนั้นนะครับจะกลับมาสร้างโอกาสให้มีชีวิตชีวานะครับมาเปลี่ยนแปลงจากสภาวะของการเป็นอริเป็นศัตรูนั้นนะครับมาเติมพลังให้เริ่มต้นกับโอกาสใหม่ๆดีๆให้มีชีวิตชีวางอกงามต่อไปนะครับท่านเตรียมการอะไรเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับที่อยากจะ ลงทุนอยากจะขยับขยายอยากเดินหน้าหรือรอในเรื่องของ ผู้สนับสนุนต่างบุคลากรต่างหุ้นส่วนอะไรต่างๆนะครับท่านก็จะได้รับเข้ามาสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ดีที่จะทำให้ท่านนั้นเดินหน้า กับโครงการอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามาหรือจะเป็นการต่อยอดในความสำเร็จมั่นคงอยู่แล้วก็ตามนะครับ ใครที่อยากจะขยับขยายไปในต่างถิ่น แดนไกลนะครับก็จะสร้างความสำเร็จให้เกิดความเสถียรมั่นคงอย่างเหนียวแน่นอย่างมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับ ที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวเข้ามาในเรื่องของผลประโยชน์นะครับสิ่งที่ดีงามกว่าเดิมก็คือการยกระดับความเติบโตอย่างมีคุณค่าอย่างต่อเนื่องนะครับที่ท่านใส่ใจไม่ว่าจะสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับซึ่งบางทีนั้น ที่อยากจะ สร้างโอกาสธุรกิจอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสร้างธุรกิจใหม่หรือต่อยอดในความมั่นคงอยู่แล้วก็ตามนะครับก็จะทำให้ท่านได้รับโอกาสเข้ามาในช่วง เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับที่จะมายกระดับความเติบโตเกิดขึ้นนะครับ จะเป็นช่วงเดือนที่ท่านสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆให้เกิดขึ้นนะครับเพื่อยกระดับความเติบโตไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่นะครับหรือจะเป็นการต่อยอดในความมั่นคงหรือรับบุคลากรใหม่ที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพเข้ามาส่งเสริมหรือได้พบกับแนวทางอะไรใหม่ๆที่ดีๆนะครับที่มาพัฒนาสร้างโอกาสของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะครับก็เป็นโอกาสที่ดี ในความเติบโตให้เกิดขึ้นนะครับและก็ กับการบริหารคุณภาพนะครับท่านเป็นนักปกครองนักบริหารราชการที่ดีได้รับความเมตตาได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในทิศทางที่ดีหรือท่านอยากจะขยับขยายความเติบโตไปในต่างถิ่นต่างแดนนะครับก็ได้รับโอกาสหรือได้รับความนิยมส่งเสริมจากต่างประเทศในทิศทางที่ดีนะครับสร้างความเจริญเติบโตรุ่งเรืองอย่างมั่นคงอย่างเหนียวแน่นได้รับความสำเร็จนะครับในความสำเร็จของท่านจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามา หลากหลายเส้นทางมาเติมพลังความสุขให้กับท่านกับการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์มีโชคมีลาภอย่างต่อเนื่องกับความสำเร็จนะครับการขยายตัว นะครับที่แข็งแรงแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะธุรกิจทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับที่ขยายตัวกว้างขวางได้รับการนิยมได้รับการส่งเสริมในความเติบโตนะครับสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงรอบทิศทางนะครับก็ได้รับชื่อเสียงในต่างถิ่นแดนไกลนะครับได้รับการสนับสนุนส่งเสริมนะครับความเป็นเสถียรมั่นคงแม้จะในต่างประเทศก็ตามหรือธุรกิจ ที่ไปทำในต่างประเทศหรือร่วมกับชาวต่างชาติหรือธุรกิจต่างโลกสื่อสารออนไลน์นะครับที่กว้างขวางไปในต่างแดนต่างประเทศก็มีความเติบโตสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆให้เกิดขึ้นที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์แม้จะต้องใช้ความพยายามในการทุ่มเทนะครับอาจจะเสียเวลาส่วนตัวไปบ้างก็ตามนะครับในการที่จะพักผ่อนในการที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเองที่ต้องเสียสละออกไปแต่ท่านก็สามารถที่สร้างความเติบโตรุ่งเรืองได้อย่างต่อเนื่องขยายตัวอาณาเขตออกไปกว้างขวางที่จะดึงดูดเงินเข้ามารอบทิศทางนะครับไม่ว่าเงินในต่างถิ่นต่างแดนเงินตราต่างประเทศเงินต่างภาคพื้นดินภาคอากาศนะครับในความสำเร็จที่ท่านดึงดูดเข้ามาเติมเต็ม ก็เรียกว่าเดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่ท่านก็ สร้างรายได้รายรับในทิศทางที่เก่งนะครับที่แรงร่วมมือร่วมใจ จากลูกน้องบริวารอะไรต่างๆนะครับที่เข้ามาช่วยกันสนับสนุนยกระดับความเติบโต อย่างแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงและสังคมก็เอื้ออำนวยนะครับด้วยความแข็งแรงมั่นคงเช่นกันนะครับก็มาดูอีก3ใบนะครับอีกสำรับหนึ่งในเรื่องการ เงินนะครับของชาววันเสาร์นะครับเดินทางอย่างสดใสนะครับในทางการเงินแม้ท่านจะเป็นผู้ที่มีความสันโดษนะครับกับพึงพอใจกับรายได้รายรับที่มีเข้ามา ไม่ละโมบโลภมากในสถานการณ์ต่างๆก็ตามนะครับแต่เงินก็หลั่งไหลมาเติมเต็มให้ท่านได้รับอย่างสดใสด้วยความรู้ด้วยความสามารถด้วยการส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ในทิศทางที่ดีนะครับแปดไม้เท้าก็บ่งบอกนะครับเงินพุ่งเข้ามา รอบทิศทางด้วยความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับเงินตราที่หลั่งไหลเข้ามาจากต่างแดนต่างประเทศรอบทิศทางเรียกว่าตั้ง8ทิศนะครับที่เงินหลั่งไหลเข้ามาหาท่านในท่านได้รับ ให้ชีวิตเดินหน้าเติบโตอย่างสดใสนะครับใครที่มีปัญหาทางการเงิน นะครับก่อนหน้านี้ท่านจะก้าวออกจากสภาวะนั้น กับการเงินที่เข้ามาเติมเต็มให้ท่านได้พบกับความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับหรือเรียกว่าพลิกสถานการณ์นะครับที่จบปัญหาต่างๆที่เป็นอุปสรรคทางการเงินนั้นให้ท่านสู่การเกิดใหม่กับการมั่งมีสีสุขการมีเงินมีทองเข้ามาสู่ความรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับหรือใครที่ไม่มีงานทำก่อนหน้านี้ไม่มีรายได้รายรับนะครับท่านก็จะพบกับโอกาสสดใสที่งานพุ่งตัวเข้ามาให้ท่านได้มีงานทำมีอาชีพนะครับที่จะดึงดูดทางการเงินเข้ามาเติมเต็มให้ท่านออกจากสภาวะของการขาดแคลนทางการเงิน ให้เติบโตต่อไปนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับทางการเงินที่เข้ามาเพิ่มพูนให้ชีวิตเติบโตอย่างสดใสในเส้นทางการเงินของชาววันเสาร์ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับไม่ว่าเงินจากถิ่นแดนไกลเงินในประเทศนะครับ ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องมาดูในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เปิดเสริมอีก3ใบอีกสำรับหนึ่งนะครับรักเก่าๆหรือสถานการณ์เก่าๆนะครับที่เข้ามาหรือความคลั่งไคล้ความเสน่หา ด้วยความผูกพันนะครับที่เติมพลังแห่งความสุขความสำราญให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ยกระดับความเติบโต ในความสัมพันธ์นะครับถ้าว่าใครที่คบกันอยู่หรือใช้ชีวิตคู่นะครับความรักความสัมพันธ์ที่ อาจจะเติมพลังแห่งความเสน่หาดูแลกันด้วยความใส่ใจนะครับพูดจากันด้วยภาษารักภาษาดอกไม้นะครับเติมพลังแห่งความสดชื่นเติมพลังแห่งความเสน่หามายกระดับอย่างมีคุณค่านะครับที่ใส่ใจในความผูกพันกันอย่างต่อเนื่องก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความเติบโตนะครับมีชีวิตชีวามีความสดชื่นแจ่มใสเบิกบาน อย่างมีคุณค่าด้วยกันอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นโอกาสดีๆในเดือนที่เติมพลังแห่งความรักความเสน่หาเข้าหากัน นะครับ ของคนที่คบอยู่ก็ตามที่ความรักความสัมพันธ์ยกระดับความเติบโต มากยิ่งขึ้นหรือคนที่ใช้ชีวิตคู่นะครับที่เติมเต็มแห่งพลังความคลั่งไคล้ดูแลกันด้วยความใส่ใจอย่างมีคุณค่านะครับที่คุยกันพูดจากันด้วยภาษารักภาษาดอกไม้ ส่วนคนโสดนะครับคนโสดก็มีโอกาสที่จะ มีโอกาสได้พบรักที่อาจจะมีเข้ามานะครับอาจจะเป็นรักเก่าๆก็ได้หรือเพื่อนเก่าๆก็ได้นะครับที่กลับมาเติมพลังเสน่หากันใหม่นะครับก็เป็นโอกาสดีๆจากความเป็นเพื่อนก็จะกลายเป็นยกระดับนะครับมาเป็นคนรู้ใจก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับหรือรักเก่าๆที่จางหายไปแล้วก็มากลุกคลุน ด้วยพลังแห่ง ความพึงพอใจเกิดขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับก็อาจจะมาพัฒนา ในความสัมพันธ์ให้เติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีแต่ถ้าใครยังไม่เจอความรักความสัมพันธ์นะครับก็ยังอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดแม้กระทั่งคนที่ อาจจะ มีความพึงพอใจใครอยู่สักคนหนึ่งก็ตามนะครับที่ยังไม่ได้สื่อความสัมพันธ์อะไรออกไปนะครับก็อาจจะเป็นเพียงเก็บไว้ในใจของตนเองเท่านั้นนะครับจึงยังไม่เกิดในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้น นะครับหรือใครที่เป็นคนโสดนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับถ้าว่าไป หาแหล่งสำราญเบิกบานใจอะไรต่างๆนะครับถ้าว่ามี สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เข้ามาที่จะสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นนะครับก็ให้มีความใส่ใจนะครับในการที่จะมีความรักความสัมพันธ์นั้นให้พิจารณาอย่างรอบคอบนะครับเพราะบางทีนั้น ท่านก็อาจจะเจอกับคนที่ก็มีเจ้าของแล้วได้ด้วยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับควรที่จะใส่ใจเพราะบางทีนั้นอาจจะไปเจอคนที่มาหว่านเสน่ห์นะครับมาสร้าง ภาษารักภาษาดอกไม้ที่ดูสวยงามให้ท่านลุ่มหลงได้เช่นกันตักว่าท่านคล้อยตามไปก็จะทำให้ท่านเจอกับคนที่ก็มีเจ้าของแล้วได้ด้วยนี่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับนี่ก็คือในภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ขออาจารย์วันเสาร์ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้โปรด ได้มีความรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ